สวัสดีเพื่อนๆทุกคนกันด้วยนะครับ ผมวันนี้ก็อยู่กับเพียบ Level ไฟ Channel กับเกม Seven Knights RE:BIRTH กันอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้หลักๆเราก็จะมาแนะนำเพื่อนๆกันนะครับผมสำหรับใครที่จะเริ่มฟาร์ม Ruby นะครับผมในส่วนของดันฝันร้ายนะครับในหนึ่งขีดหนึ่งเป็นต้นไปเนาะหลักๆเนี่ยทีมเราเนี่ยจะใช้งานกันประมาณไหนได้บ้าง เพื่อที่จะแบกเด็กได้ไหวแล้วก็ไม่ล่มนะครับผมสำหรับวันนี้เนี่ยผมจะมีตัวละครมาแนะนำประมาณ สอง ตัวด้วยกันในการแบกฟาร์มทีมนะครับผมก็ต้องบอกตามตรงนะว่ามันไม่ใช่เป็นสิ่งที่ทำง่ายนะครับผมก็ต้องอัปเกรดตัวละครเนี่ยค่อนข้างที่จะเยอะพอสมควรเลยทีเดียวนะครับสำหรับคลิปนี้เนาะถ้าหากพร้อมรับชมแล้วก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆของเกม Seven Knights RE:BIRTH กันด้วยนะครับ UgPhone ฟาร์มเกมได้ทั้งวันทั้งคืน แบบไม่ต้องเปิดมือถือ ไม่มีเวลาปล่อยบอทหรอ อยากฟาร์มเกมแต่กลัวแบตเสื่อมหรือเปล่า หรือกลัวเปลืองเน็ตไหม ขอแนะนำโปรแกรม UgPhone แอปคลาวด์สุดคุ้มที่ทำให้คุณฟาร์มเกมได้ แม้ปิดมือถือ ปิดคอม ปิดอินเทอร์เน็ตทิ้งไปแล้วก็ตาม สามารถฟาร์มได้ต่อเนื่อง ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ไม่ต้องเปิดเครื่องหรือมือถือทิ้งเอาไว้ ประหยัดอินเทอร์เน็ต แบตเตอรี่ แล้วก็ค่าไฟ หมดกังวลเรื่องค่าใช้จ่ายอื่นๆเพิ่มเติม เริ่มต้นเพียงวันละ สิบ บาทเท่านั้น แต่ถ้าอยากได้สเปคที่สูงขึ้น ผมขอแนะนำตัวของ เอ็ม วี ไอ พี ที่มีสเปคสูงขึ้น สามารถปล่อยเกมหนักๆได้ หรือปล่อยหลายจอได้ แพ็กเกจเริ่มต้นจะราคาสูงกว่าปกติอยู่ สอง เท่า แต่ตัวของประสิทธิภาพนั้นสูงถึง สาม เท่ากันเลยทีเดียว สามารถดาวน์โหลด UgPhone ได้แล้ววันนี้ที่ลิงก์ใต้ description แล้วก็อย่าลืมใส่โค้ด Level ไฟ เพื่อรับเป็นส่วนลดในการใช้งานครั้งแรก หรือจะนำไปทดลองใช้งานฟรีก็ได้เช่นกันนะครับ
กำลังมองหาร้านเติมเกมอยู่ใช่ไหม ผมขอแนะนำเจ้น้ำการค้าเลย ราคาสุดคุ้ม เติมง่าย สะดวก ปลอดภัย แอดมินคอยบริการ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ทางร้านจดทะเบียนบริษัทถูกต้องตามกฎหมาย มีเกมมือถือให้เลือกหลากหลายเกม ไม่ต้องกลัว ไอ ดี โตช้าอีกต่อไป เพชรเปิดกาชาไม่พอใช่ไหม ไอ ดี ไม่ยอมเติบโตสักที ก็ใช้เงินแก้ปัญหาไปเลยละกัน ลิงก์อยู่ด้านล่างคลิปนี้เลยนะครับ
ก่อนที่เพื่อนๆเนี่ยจะเริ่มทำการฟาร์มนะครับ เพื่อนๆเนี่ยก็คงจะสงสัยก่อนใช่ไหมว่าการฟาร์ม Ruby นะครับในส่วนของด่าน หนึ่งขีดหนึ่ง ฝันร้ายกับตัวของ สิบสี่ขีดหนึ่ง ทั่วไปเนี่ยมันต่างกันยังไง เพราะว่าในส่วนของ Google Sheet ที่ผมเนี่ยได้ทำให้ไปในคลิปที่ลงตั้งแต่เมื่อวานหรือว่าตอนเช้าละผมจำไม่ได้เหมือนกันนะน่าจะตอนเช้าแหละ ซึ่งมันได้ อี เอ็กซ์ พี ที่ไม่ต่างกันเลยนะครับ ผมก็ต้องบอกตามตรงว่า อี เอ็กซ์ พี เนี่ยที่มันได้เท่ากันนะครับ แล้วทำไมหลายๆคนเนี่ยถึงที่จะเลือกเริ่มฟาร์มฝันร้ายกันทั้งที่ทีมเนี่ยก็ทำยากกว่าเดิมด้วยซ้ำนะครับ เหตุผลเนี่ยมันก็มีอยู่เช่นกันเนาะเดี๋ยวเราก็จะกดเข้าไปดูในด่านผจญภัยกันก่อนละกันนะครับ หลักๆนะครับผมในส่วนของด่านฝันร้ายนั้นมันจะมีสิ่งหนึ่งที่ค่อนข้างที่จะพิเศษกว่าในส่วนของการฟาร์มปกติอยู่ ก็คือการ drop ไอเทมที่ไม่เหมือนกันในส่วนนี้เนาะถึงแม้ว่าตัวของการ drop ตัวละครเอ่ย อี เอ็กซ์ พี Monster ที่ได้รับเอ่ยหรือว่าจำนวนรอบในการฟาร์ม ruby เนี่ยจะเท่ากัน แต่ว่าการฟาร์มฝันร้ายเนี่ยสิ่งหนึ่งที่จะ drop ให้กับเราเลยเนี่ยก็จะเป็นเจ้าตัวของอุปกรณ์ที่เป็นเครื่องประดับในส่วนนี้เนาะซึ่งเครื่องประดับเนี่ยก็จะมีตั้งแต่เกรด common นะครับผมไปจนถึงเกรดระดับกรอบสีทองกันเลยทีเดียว ก็จะมีทั้งหมดตามนี้เลยนะครับผมสี่ระดับด้วยกันเนาะซึ่งแหวนแต่ละวงเองเนี่ยก็จะเพิ่มคุณสมบัติที่แตกต่างกันไปนะครับแต่สุดท้ายแล้วเนี่ยปลายทางของไอเทมแต่ละชิ้นนั้นก็ช่วยส่งผลให้กับค่า status ของตัวละครค่อนข้างที่จะเยอะพอสมควรด้วยเช่นกันในส่วนนี้เนาะ อีกอย่างหนึ่งนะครับในส่วนของการฟาร์มโหมดนี้นะครับมันจะค่อนข้างที่จะยากขึ้นพอสมควรเหมือนกัน เพราะว่าทีมที่เราเนี่ยจะต้องใช้งานก็จะมีทั้งหมด สอง ทีมด้วยกันนะครับก็คือทีมหนึ่งเนี่ยจะมีตัวแบกได้แค่ตัวเดียวเพื่อที่เราเนี่ยจะฟาร์มตัวเด็กทั้งหมด สอง เซตนะครับผมอ่ะก็เลยต้องมีตัวละครตัวแบกเนี่ยทั้งหมด สอง ตัว อันนี้ก็จะเป็นเงื่อนไขเพิ่มเติมที่เราเนี่ยจะต้องมาโฟกัสในส่วนของตรงนี้แล้วเนาะแต่ว่าในเรื่องของการฟาร์มเด็กแล้วก็ได้ ruby เนี่ยอย่างที่ผมบอกว่ามันฟาร์มแล้วเนี่ยสุดท้ายก็คือจำนวนรอบก็ยังคงใช้เท่ากันอยู่ ใครไม่เติม วี ไอ พี นะครับผมหรือว่าบัตรเดือนก็จะฟาร์มทั้งหมด สิบเอ็ด รอบ ส่วนใครที่เติมบัตรเดือนก็จะใช้รอบในการฟาร์มเนี่ยทั้งหมด สิบ รอบเหมือนเดิมนั่นแหละนะครับ แต่ก็อย่างที่บอกว่ายิ่งเราฟาร์มด่านนี้เนี่ยเราก็จะได้ในส่วนของประดับ และการฟาร์มทุกๆครั้งก็ยังมีการนับจำนวนรอบซ้อมทับด้วยนะครับผมหากฟาร์มครบ หนึ่งหมื่นห้าพัน ครั้งเนี่ยมันก็จะได้รับตัวของกล่องที่เราเนี่ยสามารถสุ่มนะครับที่เป็นแหวนตัวของแหวนทองได้อีกด้วยเนาะในส่วนนี้ซึ่งมันจะค่อนข้างเพิ่มศักยภาพให้กับตัวละครเนี่ยค่อนข้างที่จะมากพอสมควรเลยนะครับซึ่งผมเองเนี่ยก็ได้มาบ้างแล้วจำนวนหนึ่งเวลาที่เราเนี่ยเอาไอเทมเหล่านี้มาใส่ให้กับตัวละครแล้วก็ทำการตีบวกเนี่ยมันก็จะเพิ่มในส่วนของ stat ค่อนข้างที่จะเยอะไม่ว่าจะเป็นพลังโจมตีพลังป้องกันแล้วก็ในส่วนของ เอช พี สูงถึง ห้าเปอร์เซ็นต์ กันเลยทีเดียวสำหรับการบวก เก้า ในส่วนของตรงนี้เนาะอันนี้เองเนี่ยก็จะทำให้ตัวละครเก่งขึ้นถึงแม้ว่าจะเป็นแหวนที่ drop มาก็คือเป็นพื้นหลังสีดำเลยระดับ common เลยต่อให้เราตีบวกเต็มเก้าแล้วเหมือนกันเนี่ยมันก็ยังได้เปอร์เซ็นต์เท่ากันอยู่แต่ว่าสิ่งที่แตกต่างกันเนี่ยก็จะเป็นในเรื่องของความสามารถพิเศษของไอเทมนั้นๆนะครับผมที่จะต่างกันไปเนาะส่วนตัวก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าถ้าหากว่าเป็นแหวนสีม่วงจะตีได้ถึงบวกสิบสองหรือเปล่าหรือว่าแหวนสีทองจะตีได้ถึงบวกสิบห้าหรือเปล่าถ้าตีได้ถึงก็จะเพิ่ม stat ตรงนี้เนี่ยเพิ่มเติมขึ้นไปอีกนะครับผมอ่ะทีนี้เนี่ยสองตัวละครที่ผมใช้งานในการฟาร์มอยู่ณตอนนี้นะครับผมทีมจะเป็นแบบไหนเดี๋ยวเราเนี่ยก็จะไปฟาร์มให้ดูก่อนสักรอบหนึ่งละกันนะครับในส่วนของด่านฝันร้ายเนาะเดี๋ยวขอกดไปก่อนละกัน โดยทีมที่ผมใช้งานในปัจจุบันนะครับผมแล้วก็เป็นตัวละครที่ใช้งานปัจจุบันเนี่ยก็จะมี สอง ตัวละครด้วยกันนะครับในส่วนของทีมที่ หนึ่ง ผมจะใช้ตัวของยอนฮีในการแบกดันฟาร์มนะครับผมแล้วก็ทีมที่สองเนี่ยก็จะใช้เป็นตัวของเทโอในการแบกดันฟาร์ม ทั้ง สอง ตัวละครตัวนี้เนี่ยเดี๋ยวเราไปดูกันก่อนนะว่ารูปแบบการเล่นมันจะเป็นยังไงกันบ้างนะครับ หลักๆเลยการใช้งานของ สอง ตัวละครตัวนี้เนี่ยยอนฮีผมจะเปิดด้วยท่า skill หมู่อย่างตัวของเมเทโอลงมาโจมตี แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยก็ใช้ skill ล่างอีกที ซึ่งหวังผลให้ขอแค่กด skill ล่าง แล้วตายอย่างน้อย สาม ตัวในการโจมตีหรือว่าการต่อสู้รอบนี้เนี่ยทีมของยอนฮีนั้นก็จะผ่านได้ง่ายๆแล้วนะครับในส่วนนี้เนาะยิ่งถ้าหากว่าใครทำยอนฮีมาจนถึง ซี สอง เนี่ยโอกาสผ่านมันก็จะค่อนข้างสูงขึ้นมากๆ เพราะว่า ซี สอง ของยอนฮีนั้นมันจะทำให้การโจมตีปกติของเขาเป็น สอง เป้า แล้วเขาเนี่ยจะค่อนข้างเคลียร์มอนเร็ว ส่วนในส่วนของเทโอนั้นก็สามารถเริ่มฟาร์มได้ตั้งแต่ ซี สอง แล้วเช่นกันนะครับผม ถึงแม้ว่าในการโจมตีด้วย skill ชุดแรกทั้งสอง skill ของเทโอนั้นมันไม่สามารถเคลียร์มอนได้จนจบ แต่ว่าตัวของเทโอเนี่ยเขายังสามารถเกิดใหม่แล้วก็ทำการ cooldown skill ได้ในส่วนของ ซี สอง เนาะ มันเลยทำให้ตัวของเทโอเนี่ยเวลาเขาตายแล้วเขาลุกขึ้นมานะครับผมก็จะสามารถใช้ skill แล้วก็เคลียร์ศัตรูอีกรอบหนึ่งได้ด้วยเช่นกัน แต่ถ้าหากว่าใครทำเทโอเนี่ยจนถึง ซี หก แล้วเนี่ยมันก็จะเคลียร์จบตั้งแต่ สอง skill แรกแล้วนั่นเองนะครับ ต่อมา สอง ตัวละครนี้เราจะต้องปั้นตัวละครประมาณไหนถึงจะเริ่มฟาร์มในตัวของฝันร้ายไหวกันบ้างเนาะ หลักๆเลยในส่วนของเทโอนั้นผมก็ได้มีการอัปเกรดตัวละครขึ้นเป็น หก ดาว แล้วก็ข้ามขีดจำกัดทั้งหมด สี่ ครั้งด้วยกันนะครับผมก็จะอยู่ที่ ซี สี่ ซึ่งมันก็จะได้ในส่วนของพลังโจมตีนะครับผมแล้วก็ damage critical มาค่อนข้างที่จะเยอะพอสมควรเหมือนกัน ส่วนตัวของ skill ต่างๆ ก็มีการอัปเกรดในส่วนของ skill ที่ติด passive ไปแล้ว มันจะทำให้ตัวของ skill ตรงนี้เนี่ยจะเพิ่ม damage กายภาพเพิ่มขึ้น สามสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เวลาที่เขาตายแล้วเกิดใหม่ อันนี้เนี่ยจริงๆก็ไม่ได้มีผลมากขนาดนั้นในส่วนของตรงนี้เนาะ สิ่งที่สำคัญก็คือการข้ามขีดจำกัดจนถึง ซี สอง มากกว่า เวลาที่เขาตายเขาจะลุกขึ้นมาใหม่ พร้อมทั้ง cooldown skill ทั้งหมดเนี่ย reset แล้วก็ทำให้เราเนี่ยสามารถใช้ skill ได้มาอีกครั้งนั่นเอง จะทำให้ตัวของเทโอเนี่ยก็จะเริ่มแบกในส่วนของด่านฝันร้ายด่านหนึ่งได้แล้วนะครับ ส่วน skill หนึ่ง skill สอง ถ้าหากว่าอัพขึ้นมาได้ ก็จะทำให้เปอร์เซ็นต์ damage เนี่ยก็จะเพิ่มขึ้นพอสมควรเหมือนกัน ก็จะทำให้ปิดมอนได้ง่ายขึ้น แต่ถ้าถามว่าจำเป็นต้องอัพไหมนะครับผมจะอัพก็ได้หรือก็ไม่อัพก็ได้เนาะ หลักๆเนี่ยถ้าหากว่าติด passive ก็จะค่อนข้างง่ายกว่า แต่สำหรับ เทโอ นั้นก็คือ ซี สอง ก็สามารถฟาร์มได้แล้ว ส่วนอุปกรณ์ต่างๆของ เทโอ ในกรณีที่สำหรับบางคนนั้นยังทำไม่ถึง ซี หก ให้ใส่ตัวของอุปกรณ์หรือว่าอาวุธเนี่ยเป็นการเพิ่มอัตรา critical ไปก่อน เพื่อที่จะทำให้อัตรา critical ของเรานั้นสูงให้ถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เพราะว่าตัวละครที่ยังไม่ขึ้น ซี หก นั้น skill ของ เทโอ เนี่ยมันจะมีเปอร์เซ็นต์ในการอ่าโจมตีตีติด critical เนี่ยขั้นต่ำก็คือ สามสิบเปอร์เซ็นต์ อยู่แล้ว บวกกับเปอร์เซ็นต์ cri ที่เราทำไว้ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยก็จะทำให้เทโอเนี่ยตีติด cri ร้อยนั่นเอง แต่ถ้าหากว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่ตัวละครของเราเนี่ยมันเพิ่มขึ้นเป็น ซี หก โอกาส cri ของเราเนี่ยมันจะเพิ่มเป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์ อยู่แล้ว เราเนี่ยก็ไม่จำเป็นที่จะต้องทำอุปกรณ์ที่จะเพิ่มอัตราการ cri แล้วนะครับผมทั้งสอง skill เลยเนาะก็ให้เปลี่ยนอุปกรณ์เนี่ยไปเป็นความเสียหาย critical แทนทั้งสองชิ้นเลย เพื่อที่จะทำให้ damage ของเทโอเนี่ยสูงที่สุดเท่าที่จะทำได้นะครับในส่วนของเสื้อทั้งสองชิ้นเองเนี่ยก็จะใช้เป็นพลังโจมตีเปอร์เซ็นต์ทั้งสองอันเลย เพื่อดึงพลังโจมตีให้สูงที่สุดเท่าที่จะทำได้นะครับจะทำให้ damage ที่ทำออกมาเนี่ยจะค่อนข้างดี ในส่วนของออฟรองต่างๆนั้นหาเท่าที่เราเนี่ยพอจะหาได้ ไม่ว่าจะเป็นการเพิ่มพลังโจมตีแบบเปอร์เซ็นต์เพิ่ม damage critical หรือว่าเพิ่มพลังโจมตีแบบแฟลตก็ได้เช่นกันนะครับผมในส่วนของตรงนี้เนาะซึ่งผมจะไม่นับรวมในส่วนของประดับละกัน เพราะว่าก่อนที่ผมจะมีประดับเนี่ยตัวของเทโอนั้นก็สามารถผ่านด่านได้อยู่แล้ว ตามปกตินะครับผมในส่วนของตรงนี้เนาะแล้วก็เริ่มผ่านได้ตั้งแต่ ซี สอง แล้วเช่นกันนะครับแต่ว่าตัวของยอนฮีเนี่ยค่อนข้างที่จะต้องทำเยอะหน่อย ถ้าจะให้พูดตามตรงนะครับผมยอนฮีเนี่ยค่อนข้างที่จะต้องทำเยอะจริงๆนะครับเพราะว่ายอนฮีเนี่ยเดิมทีนั้นถ้าหากว่าไม่ขึ้นถึง ซี สอง กว่าจะทำให้มันเคลียร์มอนได้เนี่ยค่อนข้างที่จะยาก ถ้าจะทำให้แบบว่าง่ายจริงๆเนี่ยก็จะต้องทำให้ตัวของ skill ทั้งสาม skill ของเขาเนี่ยสามารถอัปเกรดได้ทั้งหมด แต่ว่าตรงนี้เนี่ยพอเพิ่มขึ้นเป็น ซี สอง แล้วเนี่ยมันทำให้การโจมตีแล้วก็เคลียร์มอนเนี่ยมันก็เลยง่ายขึ้นนั่นเองนะครับ ถ้าทำได้เนาะก็ทำให้ skill ของยอนอีไม่ว่าจะเป็น skill สอง skill หนึ่ง หรือ passive ก็ควรอัปเกรดไว้นะครับผมในตัวของ passive เนี่ยยอนฮีมันจะทำให้พลังโจมตีเวทของเขาเนี่ยมันเพิ่มขึ้นอีกนะครับผมจาก สิบเก้า เปอร์เป็น ยี่สิบห้า เปอร์ก็จะตีแรงขึ้น ส่วนตัวของโล่อัตราการบล็อกเนี่ยก็จะบล็อกได้จาก สาม ครั้งก็เป็น สี่ ครั้งนะครับในส่วนของ skill สอง ก็เพิ่มพลังโจมตีต่อฮิตเนี่ยเพิ่มขึ้นค่อนข้างเยอะจาก สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เป็น ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ทำให้เราเนี่ยโจมตีแล้วแรงขึ้นค่อนข้างที่จะเยอะพอสมควรเลยนะครับส่วน skill หนึ่งถ้าหากว่าอัพได้เนี่ยเปอร์เซ็นต์ในการโจมตีก็จะเพิ่มขึ้นอีก จะทำให้เราเนี่ยเคลียร์มอนได้เร็วนะครับและอย่างที่บอกว่าหากตัวละครเนี่ยข้ามขีดจำกัดเป็น ซี สอง การโจมตีปกติของยอนฮีนั้นจะตีจาก หนึ่ง เป้ากลายเป็น สอง เป้า ซึ่งถ้าหากว่าขึ้น ซี สอง เนี่ยพวก skill ต่างๆ อาจจะไม่ต้องอัปเกรดก็ได้ ก็ทำให้ยอนฮีเนี่ยสามารถเคลียร์มอนได้แล้วจากการโจมตีปกตินั่นเองนะครับ ในส่วนของอุปกรณ์ต่างๆ ก็ใช้คล้ายๆกันกับตัวของ เทโอ เลย แต่ว่าจะค่อนข้าง fix นิดนึงตรงที่ว่าอาวุธทั้งสองชิ้น ควรเพิ่มเป็นอัตรา critical แล้วก็ถ้าหากว่าทำได้ ควรทำให้ critical เนี่ยถึง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผมอาจจะ เก้าสิบ ขึ้นไปถึง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปก็ได้เนี่ยก็ดีแล้วนะครับ ขอแค่ให้เขาเนี่ยตีติด cri มากที่สุดเท่าที่จะทำได้นะครับในส่วนของเสื้อเองก็ใส่เป็นพลังโจมตีเปอร์เซ็นต์ทั้งสองชิ้นเลยนะครับผมในส่วนนี้เนาะซึ่งมันจะทำให้ยอนฮีเนี่ยก็สามารถเคลียร์มอนได้อย่างง่ายนะครับออฟรองก็เหมือนกันแต่ออฟรองเนี่ยอาจจะต้อง fix เพิ่มเติมอีกอาจจะหาในเรื่องของอัตราการติด critical ที่เพิ่มขึ้นจากจุดไหนก็ได้นะครับผมเพื่อที่จะทำให้เปอร์เซ็นต์ในการติด cri เนี่ยสูงที่สุดจนถึง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ค่อยหาพวกพลังโจมตี แล้วก็ความเสียหาย critical มาเพิ่มเติมแล้วก็เหมือนกันนะครับผมในส่วนของยอนฮีเนาะกว่าผมจะเริ่มฟาร์มได้เนี่ยตอนนั้นก็ยังไม่มีเครื่องประดับนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าหากว่ามีเครื่องประดับก็จะผ่านได้ง่ายขึ้นอีกในส่วนของตรงนี้เนาะ ส่วนถ้าหากว่าใครไม่มีตัวของยอนฮีนะครับผมจะสามารถใช้ตัวละครตัวไหนทดแทนกันได้บ้างณปัจจุบันเนี่ยก็มีตัวละครตัวหนึ่งที่อยู่ในหน้าตู้ rate up นะครับผมก็จะเป็นเจ้าตัวของกล้าหาญนั่นเองนะครับแต่ส่วนตัวเนี่ยผมไม่ได้เปิดตู้กาชาของกล้าหาญนะครับผมเนื่องจากว่าเราเนี่ยคิดว่าก็คงจะไม่ได้ใช้ตัวละครตัวนี้เยอะมากขนาดนั้นแล้วเราก็มีตัวละครเพียงพอที่จะทำแล้วแต่ถ้าหากว่าเราได้กล้าหาญมากล้าหาญก็จะมีสอง skill ที่สร้างความเสียหายแบบหมู่และสามารถเคลียร์มอนได้ดีแต่ไม่ใช่ว่าได้มาก็จะผ่านเลยเพราะว่าต้องทำของเยอะมากๆแล้วก็ต้องทำเยอะกว่าเทโอด้วยบางคนเนี่ยกว่าจะทำแล้วก็เคลียร์มอนได้เนี่ยคือต้องใช้ในเรื่องของ C เนี่ยถึง ซี สอง เลยนะครับผมเพื่อที่จะทำให้ตัวละครเนี่ยสามารถเคลียร์มอนได้นั่นเอง ซึ่งอันนี้เนี่ยก็เป็นเสียงที่ได้ฟังมาจากพี่อีกคนหนึ่งที่เล่นเกมด้วยกันนะครับแล้วก็เปิดกล้าหาญมาทำในช่วงแรกกว่าเขาจะทำได้เนี่ยเขาก็ต้องเติมเพิ่มแล้วก็ยัดจนถึง ซี สอง กว่าจะเริ่มเคลียร์ได้แล้วก็เคลียร์ได้ง่ายนะครับซึ่งมันใช้ของเยอะกว่าเทโอซะอีกในส่วนตรงนี้เนาะอ่ะแต่ว่าถ้าทำได้ก็คือจะฟาร์มสบายเลยนะครับสำหรับตัวของกล้าหาญเนาะหลักๆก็จะเป็นสองตัวละครนี้แหละในการฟาร์มนะครับส่วนในเรื่องของการตั้งค่าทีมฟาร์มแล้วก็การอ่าฟาร์มตัวละครเนี่ยจะต้องตั้งค่าอะไรยังไงกันบ้างใช่ไหม ตัวของการตั้งค่าทีมฟาร์มนะครับผมก็ให้ใช้ทีมที่เป็นแบบแผนหลังหนึ่งแล้วก็หน้าสี่เหมือนการฟาร์มปกติและที่สำคัญควรจะอัพในส่วนของแผนเนี่ยให้ครบถึงเลเวลสี่สิบด้วยนะครับผมทั้งสองทีมเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นทีมยอนฮีหรือว่าเป็นทีมเทโอก็ตามส่วนลำดับในการปล่อย skill นะครับก็เหมือนที่บอกเลยก็คือให้ยอนฮีปล่อย skill บนก่อนแล้วก็ปล่อย skill ล่างอีกทีเพื่อให้เคลียร์มอนให้ได้อย่างน้อยสามตัวส่วนของเทโอเนี่ยคือจะเปิดบนหรือว่าเปิดล่างก็คือได้หมดเลยนะครับผมไม่ได้มีอันไหนที่แบบว่า fix เป็นพิเศษนะครับในส่วนตรงนี้เนาะซึ่งหลักๆเนี่ยก็จะใช้ในสองตัวนี้แหละส่วนสัตว์เลี้ยงเองก็สำคัญเช่นกันนะครับผมถ้าหากว่าเพื่อนๆทุกคนเนี่ยมีสัตว์เลี้ยงที่ใช้งานแล้วก็เหมาะกับตัวละครมันก็จะทำให้เราเนี่ยผ่านได้ง่ายขึ้นโดยเฉพาะทีมของยอนฮีเนี่ย damage ผมไม่พอผมเลยต้องใส่ตัวละครสัตว์เลี้ยงที่เป็นโครหกดาวเพื่อที่จะ boost ในเรื่องของพลังโจมตีที่เพิ่มขึ้นทำให้ตัวของยอนฮีเนี่ยโจมตี monster แล้วก็ตายได้ง่ายขึ้นอีกแล้วก็ตัวของดาวที่เยอะขึ้นเนี่ยมันจะได้ stat พื้นฐานที่สูงกว่าตัวที่ดาวน้อยในส่วนนี้เนาะก็จะได้พลังโจมตีตั้งต้นอยู่ที่สองร้อยหกสิบหกหน่วยส่วนตัวของทีมเทโอเนี่ย จะใช้เป็นตัวของเฟิงน้อยนะครับ เนื่องจากเทโอผมทำ cri ได้เกินร้อยแล้ว บวกของ skill ของเขานะครับ ตัวของเฟิงน้อยเนี่ยก็จะเพิ่มในส่วนของ damage critical ให้เทโอมันจะทำให้การเคลียร์มอนเนี่ยก็จะง่ายขึ้นไปอีก จะเห็นได้ว่าสัตว์เลี้ยงที่มีดาวน้อยเนี่ยตัวของ status พื้นฐานนั้นก็จะน้อยตามไปด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าทีมไหนขาด damage ก็ควรจะยัดตัวละครที่เป็นสัตว์เลี้ยงตัวนั้นๆเนี่ยให้ทีมที่เราเนี่ย damage ไม่พอจะดีที่สุดนั่นเองนะครับผม อย่างที่ผมบอกเลยนะครับผมว่าสำหรับการทำทีมฟาร์มฝันร้ายเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องที่ง่ายนะครับผมแล้วก็ต้องใช้ตัวของ item แล้วก็ระยะเวลาในการเล่นพอสมควรกว่าแต่ละคนเนี่ยเริ่มจะฟาร์มได้นะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยค่อยๆทำตัวละครไปเรื่อยๆ ถ้าหากว่ามันไม่ไหวจริงๆ ลองไปฟาร์มมังกร ลองไปฟาร์มตัวของวัว หาอุปกรณ์ต่างๆมาใส่เพิ่มเติมก่อนเจาะดู item ตัวละครที่เราเนี่ยสามารถนำมาฟาร์ม หรือว่าหาหินที่ในการอัพ skill จากตัวของ arena มาทำการอัพตัวละครก่อน แล้วพอเริ่มฟาร์มไหว เราค่อยมาฟาร์มอย่างจริงจังในตัวของการฟาร์มฝันร้ายนะครับผมสำหรับในคลิปคลิปนี้เนาะถ้าหากคลิปนี้เป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนๆทุกคนในการเป็นแนวทางทำทีมฟาร์มฝันร้ายนะครับผมก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆของเกม Seven Knights RE:BIRTH กันด้วยนะครับยังไงวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อน ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า บ๊ายบายเพื่อนๆทุกคน